เข้าใจง่ายนะคะ Audit สนุกและครบทุกข้อกำหนดค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นไพ่ของข้อกำหนดข้อ หกจุดสาม นะคะ หกจุดสาม ที่ว่าด้วยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เรา Audit ใคร Audit อย่างไร และอะไรคือประเด็นปัญหาไปดูกันเลยค่ะ สำหรับข้อกำหนดข้อ หกจุดสาม นะคะที่ว่าด้วยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยต้องโฟกัสก่อนนะว่าการเปลี่ยนแปลงในที่นี้คือการเปลี่ยนแปลงในเชิงระบบค่ะ เปลี่ยนเอ่อฟังก์ชันแบบการทำงานแบบจ๋าๆที่มีผลกระทบเลย หรืออาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเอ่อเพิ่มขึ้นจากที่ไม่เคยแบบมีมาก่อนนะคะ แล้วก็เป็นเพิ่ม process งานนะคะ ขยาย scope อ่านี่คือเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ procedure บางที่มีบางที่ไม่มีค่ะ ก็เป็น procedure เรื่องการจัดการการเปลี่ยนแปลง บางที่อาจจะมีฟอร์มนะคะ เช่นพวก change management ต่างๆ คำถามที่จะถามค่ะ เราอาจจะถามก่อนว่าได้มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินการนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตาม scope ที่เอ่อได้พูดมาเมื่อสักครู่นี้ไหมนะคะ เรื่องของการเปลี่ยนฟังก์ชันการทำงานหรือระบบจ๋าๆนะคะ ต่อมาค่ะ ถามว่าในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยแผนกของคุณนะคะ ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นในเชิงระบบใหญ่ๆไหมนะคะ และหากแม้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เราดูทั้งหมด สี่ เรื่องค่ะ เรื่องแรกก็คือเราจะดูว่า มีการแก้ไข procedure ที่เกี่ยวข้องไหมนะคะ มีการประเมินความเสี่ยงไหม แล้วก็มีในเรื่องของทรัพยากรที่จะต้องใช้เนี่ยเพิ่มหรือลดทรัพยากรตัวนี้ไหม และมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของฟังก์ชันงานนะคะ หรือว่า organization job description ให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงแล้วหรือยังนะคะ ส่วนถ้าเรื่องของ climate change เนี่ยเราก็ถ้ามีผลกระทบก็เอามาใส่ด้วยนะคะ ส่วน C A R ค่ะ major C A R คือมามีการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงเลยจ้า แล้วไม่ได้ดำเนินการอะไรเลยค่ะ ส่วน minor C A R ก็คือเออมีการเปลี่ยนแปลงแต่อาจจะไม่ได้รุนแรงมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้ดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนค่ะ ส่วน observe ก็คืออาจจะดำเนินการตาม procedure นะ แต่ว่าแบบไม่ค่อยเรียกว่าทำบ้างไม่ทำบ้างไม่ค่อยมีเอ่อชัดเจนถูกต้องครบถ้วนเท่าไหร่นะคะ และนี่คือวิธีการการ audit ข้อ หกจุดสาม นั่นเองค่ะ